เฮ้ย เฮ้ย
เราจะ
ผมใช้ขวาน ใช้ขวานสับถั่วสับไก่ แล้วผมก็ได้ไข่กับนม <chuckles> ขี้ขี้ใครใครขี้อ่ะ <chuckles> พ่อแม่ไม่สอนให้หัดเข้าห้องน้ำเหรอ
แล้วแล้วทำไมต้องตูจูบกัน
ไหนเข้ามา
ผมเป็นคน
ทำไมต้องตูจูบกัน
ท่ามันชวนสยอง ท่ามันดูยั่วมากเลยอะ ท่า ท่า ท่าเขาอะ <chuckles>
ไปทำงานไปทำงานไปทำงาน
ทำงานทำงานทำงาน
ตรงข้ามเหรอไอ้นั้นฝั่งโจร
เอ้ยเอ้ยมาเช็ดเร็ว ปล่อยให้ปล่อยให้
ไอ้นั้นของโจร
เรียบร้อยแมวขาวโดนรถชน
เอา
ปล่อยให้
ฮะ ใคร ใครเอาขี้ไว้ในถุงแล้วแบบถุงสินค้าแบบเอากลับบ้านอะ
ขยันทำงานเดี๋ยวให้ปี
เป็นกล่องส่งอาวุธ
เอ้ยทำอะไรอ่ะมาที่ มาที่
กล่องส่งอาวุธ รู้ใช่ไหมว่าเกมนี้มันมีโจรด้วยเซิร์ฟมันไม่มีใครเป็นโจรสักคนนั้นในเซิร์ฟเนี่ย
<chuckles>
ยังไม่มีคนเป็นโจรในเซิร์ฟเนี่ย
จริง
ไปให้ได้ร้อยยี่สิบร้อยห้าสิบก่อนแล้วค่อยเป็นเลย
ขอขอเก็บตังค์หน่อยนะขอเก็บ
น่ะเป็นโจรกับโจรตีเอ้ยเป็นของเป็นโจร
เฮ้ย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 เอาดิเอาดิ
เอาแบบนี้แบบนี้กระจกให้แข็งแกร่งขึ้น
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
กระจกให้ตัวเองแข็งแกร่งขึ้นไม่ไม่ต้องเปลืองน้ำ
เอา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 แมวขาวแหลกแมวขาวแหลกเอาเอาแมวขาวเสียชีวิตเอามีดปังตอเสียบตาย
ถึงตัวเองถึงตัวเอง ทำอะไรกันอ่ะ
อุ้ย คนกำลังสู้กับโจรอยู่ตอนนี้
ทำอะไรกันอ่ะเฮ้ยจริงเหรอ
ตายเรียบร้อย
เออ
จะได้ achievement บ้างเรามาที่น้ำพุดูดิ ลงไปที่น้ำพุอะ
ไปที่นั้นแล้วเกิด
เดี๋ยว น้ำมีอะไร
เราลงไปที่น้ำพุดู
<chuckles>
แล้วลงไป
เอาเฮ้ย
ดูว่าเจอ
ไอที่แตกอะ
นี่
นานสีเหลือง
<chuckles>
สีเหลืองเลยโอ
ปวดฉี่ก็ไม่บอกแทงนะแทงนะแทงนะแทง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 ก็แทงเลยแทงเข่าเว้ยโอ้โหโคตรน่ากลัวอ้าว
พูดเรา
ถือไม่ได้กันอุ้ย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 
มีนะมีนะมีเหมือนกันนะมีเหมือนกันนะดาบแมวเนี่ยดาบแมว
อุ้ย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 จะตายแล้วอุ้ยอุ้ยโอ้โหอุ้ยเลย
อืม
แล้วแล้วใครนอนตายตรงนี้ขอไปดิศพขวางหน้าร้าน
เอ๊ะแทงนะโอ้โหเผาเผาร้านรับไม่ได้ต้องเอามีดจ้วงโอ้ยเอาแมวขาวโดนระเบิดเข้าหน้าเลย
ได้
โอ้โห
ไม่ได้อะไร
มีมินิแกนก็ออกมาสิโอ้ไม่น่าไม่น่าท้าเลย โคตรน่ากลัวไม่น่าท้า
อ่าเรียบร้อยโจรสองคนแล้วดิ
เอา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 ตัวละเอาใช่ไหมเอา
เอ้ยมันมา
ไปละปลน ปลนปลนปลนโอ้ยเลย แล้วใครติดไฟไว้แล้วทำไมไม่
เออเออช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
ไปที่น้ำพุดิเฮ้ย
ช่วยด้วย
ไปดับไฟที่น้ำพุดิเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหโอ้โห
เฮ้ย
โอ้โหทีนี้แทงนี่ครับแทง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 เข่าแทง
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยช่วยด้วย
แทง
เอาเลย
แทง เจอแทงแทงโอ้แทง
แทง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 